สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล Sao Udon in Swiss ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาพักเบรกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากขายข้าวแกงแล้ว Sao Udon in Swiss ก็สิมีเมนูพักเบรกค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เอิ้นว่าเป็นเมนูก็ได้ หรือว่าเป็นวิธีการถนอมอาหารก็ได้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Sao Udon in Swiss สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดปลาแดดเดียวค่ะ มื้อเช้านี้ Sao Udon in Swiss ไปจ่ายตลาดค่ะพี่น้อง ก็ไปได้ปลามาแพ็คหนึ่งค่ะ งามงามพี่น้อง แล้วเบิ่งปลาค่ะ ไปซื้อมาจากห้างค่ะ อันนี้ก็ประมาณกิโล 3 ขีดค่ะพี่น้อง กิโล 3 ขีดนี่ก็มีสี่โต งามคักค่ะ อันนี้มันชื่อว่าปลาโกนเบรเซ่เด้อค่ะ เป็นปลาจากอิตาลีค่ะ พวกนี้คันบ่อิตาลีกะฝรั่งเศสค่ะพี่น้อง Sao Udon in Swiss ก็เลยคิดว่าสิเอาปลาเนี่ยมาเฮ็ดปลาแดดเดียวค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง เหมาะเลยค่ะที่เฮาสิเฮ็ดปลาแดดเดียวค่ะ อุปกรณ์ก็บ่มีอิหยังค่ะพี่น้อง ก็สิมีปลา แล้วก็ Sao Udon in Swiss สิใช้น้ำปลาค่ะ ในการหมักปลาค่ะ ผู้ใดมักเกลือก็ใส่เกลือค่ะ ผู้ใดมักซีอิ๊วขาวก็ใส่ได้ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่า Sao Udon in Swiss เฮ็ดจั่งใดค่ะ ปลาแดดเดียวค่ะพี่น้อง ติดตามกันเด้อค่ะ มาเบิ่งปลากันค่ะพี่น้อง ปลานี่มีสี่โต เป็นปลาสดเด้อค่ะ เขาก็สิทำการแล่อิหยังมาให้เฮาเรียบร้อยค่ะพี่น้อง แล่เรียบร้อยค่ะ ขอดเกล็ดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ สี่โต มีแต่โตงามๆค่ะ Sao Udon in Swiss ก็สิทำการแผ่ปลาเด้อค่ะพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักหัวเด้อค่ะ ก็ให้ตัดหัวออกค่ะ แบบนี้ค่ะ เกล็ดเขาก็ขอดมาให้เรียบร้อยค่ะ เขาคั่วให้เรียบร้อย เฮาแค่มาแล่เท่านั้นค่ะ สาวอุดรก็สิแผ่ออกจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง มันสิได้ตากแดดค่ะ เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดมักหัวก็บ่ต้องตัดออกค่ะ มันก็แล้วแต่คนมัก สาวอุดรก็ได้ทุกอย่างล่ะค่ะ ก็ระวังมีดบาดมือเด้อค่ะ มีดก็ต้องคมนิดนึงนะคะในการแล่ปลาค่ะ เห็นบ่ค่ะ คันมีหัวนำก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ แล้วแต่มักค่ะ อาจจะเอาทิ้งก็ได้ค่ะ อาจจะเบิ่งความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งค่ะ คันว่าอันใดบ่เป็นตากินบ่เป็นตาแซ่บก็เอาออกเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เห็นบ่ค่ะ แล้วก็กลับด้านเด้อค่ะ หม่องนี้มันสิเป็นนั่นบ่ค่ะ ก็ม้างนิดนึงก็ได้ค่ะ หม่องนี้มันมีกระดูกค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็เสร็จไปสองตัวแล้วค่ะพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักหัวก็เอาหัวออกเด้อค่ะ แบบนี้ค่ะ เบิ่งอีกรอบเด้อค่ะ ก็เป็นวิธีการถนอมอาหารเด้อค่ะ สมมุติว่าคันเฮามีปลาหลายๆ ก็เฮ็ดแดดเดียว หรือว่าตากแดด ก็เก็บไว้กินได้อีกหลายมื้อค่ะ ซี้ค่ะ เหงือกมันนี่ Sao Udon ก็สิเอาถิ่มค่ะ เห็นบ่ค่ะ ง่ายๆ ผ่านไปแล้วสามตัวค่ะ เห็นบ่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สองบั้งค่ะ แบบนี้ค่ะ Sao Udon in Swiss สิเอาไปล้างอีกรอบนึงค่ะ จั่งมาเบิ่งกันเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะหลังจากที่ Sao Udon ไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะกะใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะพี่น้อง ก็ใส่ลงไปจนคิดว่าทั่ว ตัวปลาทุกตัวเด้อค่ะพี่น้อง กะเอาเด้อค่ะมักเค็มมักบ่เค็มค่ะ เหตุผลที่ Sao Udon ใส่น้ำปลาเพราะว่าในน้ำปลามันก็สิมีชูรสมีหยังอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะเราบ่ต้องใส่อิหยังหลายใส่น้ำปลาลงไปก็คือว่าแล้วเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องเติมชูรสบ่ต้องเติมอิหยังอีกค่ะแล้วก็ในปริมาณของน้ำปลานี่มันก็สิบ่มีความเค็มพอดีค่ะบ่เค็มหลายค่ะลางเที่ยคันใส่เกลือมันอาจสิเค็มเกินไปก็ต้องมาเติมน้ำตาลมาเติมชูรสอีกค่ะใส่น้ำปลาลงไปอย่างเดียวจบค่ะพี่น้องสำหรับ Sao Udon มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อค่ะชอบความสะดวกสบายค่ะ เห็นบ่ค่ะเราก็พยายาม ให้มันทั่วๆค่ะให้น้ำปลาเข้าถึง เนื้อปลาทุกตัวค่ะ ก็ สิหมักทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเด้อค่ะแล้วแต่มักเด้อค่ะแต่ Sao Udon คิดว่า 10-15 นาทีก็คือยังสิพอดีแล้วระหว่าง ที่รอให้น้ำปลาซึมเข้าเนื้อปลานี่ Sao Udon in Swiss ก็สิไปเตรียม พื้นที่สำหรับตากปลาค่ะและช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะสวิตเซอร์แลนด์ก็สิมีแมลงวันหลายค่ะ Sao Udon in Swiss ก็ต้อง ตากปลากลางมุ้งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยค่ะว่า Sao Udon in Swiss สิเฮ็ดจั่งใด เอาละค่ะ Sao Udon คิดว่าคงสิพอดีแล้วกะหมักทิ้งไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้องจักบาทค่ะเนาะ ปิดไว้นิดนึงค่ะเพื่อแมลงวันมันหอมเดี๋ยวมันสิมา ออกไข่ใส่ก่อน Sao Udon ค่ะ ติดตามกันนะคะพี่น้อง Sao Udon ไปเตรียมสถานที่สำหรับตากปลาก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้ Sao Udon ก็ได้นำปลามาผึ่งไว้ในตะแกรงค่ะแล้วก็สิทำกันปิดไว้ด้วยตะข่ายค่ะเป็นตะข่ายกันแมงวันเห็นบ่ค่ะน่ะมันมาแล้วค่ะต้องด่วนเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังเบิ่งเด้อค่ะ Sao Udon ฟ้าวคลุมก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการถนอมอาหารด้วยการเฮ็ดปลาแดดเดียวสไตล์ Sao Udon in Swiss ค่ะ หลังจากที่คั่วปลาหมักปลาแล้วก็นำมาตากแดดค่ะ แล้วก็คลุมด้วยตะข่ายกันแมลงวันค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องที่ติดตาม ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Sao Udon in Swiss แหน่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ